มันเป็นโครงไม้ใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นโครงไม้ก็คือปลวกมันขึ้นกิน แล้วก็ปลวกพอปลวกมันขึ้นกินแล้วมันก็จะผุลงมาแล้วมันอันตรายสำหรับเด็กอ่ะ แล้วก็เวลาฝนตกลมแรงๆเราก็กลัวมันจะโค่นลงมาค่ะ
เข้ามาในไลฟ์อาจจะไม่เข้าใจ
แล้วมันก็อันตรายสำหรับน้องๆเขา นั่นนะคะ
สันขวาน
สวัสดีครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่กันนะที่โรงเรียนนะครับ บ้านหัวโป่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราอยากให้ดูบรรยากาศ นะครับ รอบๆของโรงเรียนนะ อันนี้เป็นนะครับอาคาร นะครับ เกี่ยวกับน้ำดื่มนะแล้วก็ นะครับที่แปรงฟันของเด็กๆนะครับอ่ะผมอยากให้เข้ามาเห็นนะครับว่า ตรงนี้ไม่มีหลังคา นะครับตรงนี้ไม่มีหลังคานะฮะก็ทำให้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษขยะฝนตกนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องกรองน้ำ นะฮะ ก็อย่างสภาพที่เห็นเนี่ยครับ นะฮะทางอาจารย์ก็เลยมีความประสงค์นะครับขอให้นะฮะทางชมรมพระเครื่อง นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะแล้วก็กลุ่มพี่น้องพระเครื่องสันขวานพระเครื่องนะครับ ได้เข้ามาพอเรามาเห็น นะครับเราก็เกิดความสงสัยว่า ทำไม สถานที่จึงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับอีกหลายๆที่เราก็ได้รับรู้มาว่า นักเรียนน้อยลง เมื่อนักเรียนน้อยลงนะครับผอ.นะครับก็มีการโยกย้ายนะครับแม้กระทั่งครูที่ทางรัฐบาลจะส่งมาสอนให้กับเด็กนักเรียนนะฮะก็ไม่เพียงพอ นะครับ เราก็เลยนะฮะรวมใจพี่น้องชาววงการพระเครื่อง นะครับ แล้วก็ หลายพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ทั้งนะเล่นพระและไม่ได้เล่นพระที่มาเห็นก็มีความ อยากจะทำให้โรงเรียนเนี่ยยังคงอยู่ เพราะเราเล็งเห็นว่าในอนาคตถ้าโรงเรียนนี้มีนักเรียนน้อยลง นะครับก็อาจจะไม่มีโรงเรียนนี้ไม่มีครูมาสอนนะครับก็ ในครั้งนี้นะครับเราถือว่า นะฮะการแบ่งปัน ของพี่น้องนะฮะชาววงการพระเครื่อง นะโดยผมโอ๊ตบางแพนะครับเป็นประธานชมรม คงจะสะท้อนภาพอะไรให้กับสังคมได้เห็นนะครับว่า ถ้าเราไม่ดูแล นะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ดูแลเด็กๆเหล่านี้นะครับแล้วอนาคตของชาติจะอยู่ตรงไหน นะผมคิดว่านี่ไม่ใช่โรงเรียนเดียวที่เป็นแบบนี้น่าจะมีอีกหลายๆโรงเรียนนะครับก็ฝากนะครับว่า ถ้าใครมีทุนทรัพย์พอที่จะแบ่งปันนะครับเราก็ไปช่วยดูแลโรงเรียนนะครับในท้องถิ่นบ้านเรา นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น โรงเรียนของทุกท่านที่เคย นะนั่งเรียนมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะนะไม่เหลือภาพโรงเรียนเหล่านั้นให้เป็นภาพความทรงจำแก่พวกเรานะครับ งานครั้งนี้นะครับจัดขึ้นในนะครับชื่อ Idol Group นะครับเราจะมีความสุขถ้ารู้จักแบ่งปันวันนี้ผมเป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องนะครับเพจพระเครื่องสันขวานเพราะว่าจริงๆครับเด็กวันนี้คืออนาคตของชาติในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณโอ๊ตบางแพนะคะที่ได้เข้ามาช่วยปรับปรุงสนับสนุนโรงน้ำดื่มให้กับโรงเรียนวัดหัวโป่งมิตรภาพที่224ของเรานะคะสำหรับความรู้สึกนะคะก็คือดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจที่หน่วยงานต่างๆทั้งชุมชนชาวบ้านนะคะหรือว่าคุณโอ๊ตบางแพเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับ ทางการศึกษาน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็ขาดงบประมาณในการสนับสนุนที่จะซ่อมแซมโรงน้ำดื่มนะคะ ก็ได้รับงบประมาณส่วนนี้ก็ดีใจมากๆที่น้องๆนักเรียนโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะได้ ใช้น้ำได้ดื่มน้ำที่สะอาดและปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณคุณโอ๊ต บางแพพร้อมคณะทุกท่านที่ได้ปรับปรุงซ่อมแซมโรงน้ำดื่ม โรงเรียนวัดหัวโป่งมิตรภาพที่ 224 ขอบคุณค่ะ
ประธานโอ๊ตบางแพคุณอาทิตย์นวลมีศรีครับผม
ขอเสียงตบมือสักนิดเนื้อกันนะครับ
โอ้โห
ครับก็ กราบสวัสดีนะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ดูแล้วก็อบอุ่นครับ นะ
อบอุ่นนะเนี่ยหนาวหนาว
ก็อีกแป๊บเดียวไม่หนาวแน่นอน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนครับว่าหลายๆท่านนะที่อยู่ในบ้านโป่งอาจจะไม่รู้จักพวกเรา
จริงเหรอ
จริง
ครับผม
เพราะว่าผมเพิ่งจะเริ่มเข้ามา อยู่อำเภอบ้านโป่งแบบจริงๆจังๆน่าจะประมาณสัก4 เดือน
4 เดือน
ใช่ครับ โดยการที่มาทำสนามฟุตบอลนะสันขวานฟิตวิลเลจ
ครับผมใช่
นะครับแล้วก็พอเรา มาที่นี่
ครับ
นะครับก็ มีทางครูนะโรงเรียนวัดหัวโป่ง นะก็เข้าไป ขอความอนุเคราะห์ว่า โรงเรียนนะครับ ตรงที่เด็กๆใช้ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เครื่องกรองน้ำ
ครับ
ถ้า เข้าไปดูนะครับจะไม่มีหลังคา
ใช่
พอไม่มีหลังคาเนี่ยหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็ไม่สามารถจะใช้งานอาคารเครื่องกรองน้ำแล้วก็นะครับ เขาเรียกว่าตรงอ่างล้างหน้าแปรงฟันได้
ครับผม
นะผมก็เข้ามาดู พอเข้ามาดูมันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะสิโต
ทำไมอะพี่
มันยังเห็นหลายอย่างเกี่ยวกับโรงเรียน เราจะต้องเรียกว่าโรงเรียนที่ทุกคนน่ะ เคยเรียนมาก่อนตอนเด็กๆพอณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
น่าเสียดายที่หลายโรงเรียนถูกยุบไป
อ้าวด้วยอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับหลายๆท่านไม่รู้ว่าโรงเรียนเล็กๆถูกยุบไป โดย ไม่มีครู
เหรอ
ส่งเข้ามาสอน
ครับ
อันนี้ก็บอกว่าเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าหลายๆโรงเรียนณปัจจุบันกำลังจะถูกยุบไป
อ๋อ โอ้ น่าใจหายนะ
เราน่าใจหายตรงที่ว่า คนจนกับคนรวยต้นทุนทางสังคมไม่เท่ากัน
ครับ
เมื่อโรงเรียนถูกยุบ แล้วเด็กก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ไกลขึ้น
อืม
พ่อแม่ก็ต้องไปส่งลูก ถ้าพ่อแม่ไปส่งลูกแล้วไปทำงานไม่ทันก็ มีปัญหากับที่ทำงาน
ใช่
เมื่อพ่อแม่ไปส่งลูกไม่ได้ก็ต้องให้ลูกไปรถรับส่ง
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มรายจ่ายให้กับผู้ปกครองเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ
อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะนะจากเราเด็กๆเด็ก3
อืม
ขวบเนี่ยพ่อแม่ตายจำหน้าพ่อแม่ไม่ได้นะผมเชื่อ
ครับ
เราเปรียบเทียบจากชีวิตเราเด็กๆเราเข้าโรงเรียนกัน6
อืม
ขวบ
ครับ
3 ขวบเนี่ยจำความได้เนี่ย เรารับฟังจากพ่อแม่พ่อแม่จะเล่านิทานให้ฟัง พ่อแม่จะให้เรารู้อะไรผิด อะไรถูกก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมโรงเรียน
อืมครับ
แต่ณปัจจุบัน3 ขวบเราส่งลูกเข้าโรงเรียน
อ่ะใช่
ลูกไม่กลัวพ่อแม่ลูกกลัวครูครับ
อ่า ใช่
ลูกไม่กลัวพ่อแม่ลูกกลัวครูลูกกลายเป็น ลูกเราเนี่ยกลายเป็นรับวัฒนธรรม เหมือนกับบล็อกเดียวกันหมดเลย
ครับ
อันนี้จากที่เราสัมผัส
ครับผม
ด้วยอะไรครับผมว่ามันด้วยสภาวะสังคมที่เปลี่ยนไป วันนี้ผมเข้ามาเห็นโรงเรียนวัดหัวโป่ง นะครับ เราต้องบอกว่าพวกเรา คือนะครับ คนวงการพระเครื่อง พวกผมคือนัก นะผู้นิยมสะสมพระเครื่อง
ครับ
นะครับ แต่พวกเรารวมตัวกันตั้งขึ้นมาในชื่อไอดอลกรุ๊ป ครั้งแรกที่มาที่นี่ คือ เราอยากจะแบ่งปันเท่าที่เราแบ่งปันได้กลับคืนสู่สังคม
นี่
อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเรารวมตัวกันครั้งแรกในวันนี้เลย นะฮะ แล้วเราจะไม่ได้หยุดสนับสนุนอยู่แค่นี้นะครับ
ครับ
เราจะทำการสนับสนุนให้โรงเรียนวัดหัวโป่ง วงเล็บนะถ้าเป็นไปได้
ครับ
มีพื้นที่ให้เด็กแสดงความสามารถ นะครับเราจะไม่วัดเด็กด้วยผลการเรียนอย่างเดียว เราอยากให้ในหนึ่งโรงเรียนมี ดนตรีมีกีฬามีวาดภาพมีปลูกผักสวนครัว เพราะอะไรรู้ไหมครับโต
เพราะอะไรครับ
ถ้าวัดด้วยผลการเรียนอย่างเดียวเด็กที่เรียนไม่เก่งจะเป็นคนด้อยค่าของสังคมเลย
ถูกต้องครับ
เขาจะเป็นเด็กที่เหมือนรู้สึกว่าบีบให้เราเป็นเด็กไร้ค่าของสังคม
มีปมด้อยเลยมีปมด้อย
ซึ่งเขาอยากจะบอกว่าผมเรียนไม่เก่งแต่ผมเตะฟุตบอลเก่งครับแต่ไม่มีฟุตบอลให้เขาเตะ
อ่า ใช่
ผมเตะฟุตบอลไม่เก่งแต่ผมวาดภาพได้ครับ
ครับผม
แต่ไม่มีพื้นที่ให้เขาแสดงความสามารถ
อ่า
ถ้าในโรงเรียนนี้นะครับเราสามารถสนับสนุนได้จริง เราจะสนับสนุนอุปกรณ์ทุกกิจกรรม ให้กับโรงเรียน เพื่อให้เด็กเหล่านั้น ได้แสดง ศักยภาพของเขาให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนไร้ค่าของสังคมตั้งแต่เด็ก
อืมครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมนะอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหลายๆคนไม่เคยรู้นะครับ ผมอาจจะมาอยู่ที่เนี่ยจริงๆ4 เดือนในการมาทำสนามฟุตบอลสันขวานฟิตวิลเลจ แต่วัดเนี้ยผมอยู่ตั้งแต่พระพุทธรูปเนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์เก่า ห้องน้ำข้างหลังเนี่ยผมเริ่มสร้างกับทีมงานพระเครื่อง หลวงปู่หลิวในอดีตก็ถือว่าเป็นความยินดีมากๆที่ได้กลับมานะครับทำเพื่อสังคมอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับเราก็ต้องบอกว่า ไม่ได้อยากให้มีแค่ไอดอลกรุ๊ป ไม่ได้อยากให้มีแค่ชมรมพระเครื่อง นะเพื่อนพ้องน้องพี่และเพจสันขวานผมอยากฝากเรื่องนี้ ไปถึงคน ทั่วประเทศ ให้กลับไป ดูแลโรงเรียน โรงเรียนที่เราเคยเรียนมา ถ้าเกิดว่าไม่กลับไปดูแลไม่กลับไปแบ่งปัน ผมกล้าพูดเลยว่า โต๊ะหรืออาคารไม้หลังที่เราเคยนั่งเรียนตอนเด็กอาจจะไม่มีให้เราเห็น วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมนะ
ใช่
กราบเรียนเชิญอาจารย์ครับผม นะแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องนะทุกท่านนะครับในนะ ชมรมพระเครื่องเพื่อน้องน้องพี่นะครับแล้วก็เพจสันขวานนะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะ
เชิญครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
เรียนเชิญทุกท่านครับ
มาร่วมเป็น สักขีพยานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งครับกับโครงการนี้
บุญนะมาทำกันบ้างบุญมา
โค้ชเจี๊ยบจ๋าเชิญครับ
เรียนเชิญนะครับโค้ชเจี๊ยบนะโค้ชสมชายไม้วิไลนะฮะโค้ชสนาอาของสโมสรราชบุรี FC ครับผมวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องๆนะครับที่อยากเป็นนักฟุตบอล นะครับ
เชิญโค้ชครับเชิญครับ นะครับนี่ก็เป็นการมอบเอาเลยครับเชิญเลยครับ การมอบใบ ประกาศนะครับในโครงการนี้นะครับ
จังหวัดราชบุรีของเรานะคะ ในนามของ โรงเรียนวัดหัวโป่งมิตรภาพที่224นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณโอ๊ตบางแพนะคะที่เข้ามาจัดกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนนะคะสำหรับอันนี้นะคะที่คุณโอ๊ตถืออยู่นะคะก็คือใบประกาศเกียรติคุณนะคะให้ไว้นะคะเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะว่าคุณโอ๊ตบางแพและทีมไอดอลกรุ๊ปนะคะได้มอบเงินสนับสนุนเพื่อทำโรงน้ำดื่มนะคะปรับปรุงซ่อมแซมโรงน้ำดื่มให้กับโรงเรียนนะคะเป็นมูลค่าเงินนะคะจำนวน 57,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมคุณโอ๊ตบางแพด้วยค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะทีมงานของคุณโอ๊ตบางแพนะคะไอดอลกรุ๊ปแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกคนนะคะที่ให้การส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนโรงเรียนนะคะและหวังว่าถ้าโรงเรียนมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกจะได้รับความร่วมมือจากท่านผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ทีมงานของพี่โอ๊ตบางแพนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณหน่วยงานภาครัฐมากๆนะครับ คือวันนี้เราต้องการรดน้ำเพราะสนามแข็ง
ใช่ครับ
ท่านนายกก็เอารดน้ำมาฉีดให้เลย
อ่าฮะ
นะครับ โค้ชเจี๊ยบจะไปไหนฮะ ถ้าใครอยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลนะครับ ก็นี่ฮะ ฝากได้ครับ ปีนี้ก็ฝากเชียร์สโมสรราชบุรี FC ด้วยครับผม
อ่า
นะตอนนี้อยู่ที่
สาม
3 ของตาราง
ใช่ครับ
ปีนี้เรานะฮะต้องติด top five นะครับ
เรามีลุ้นแน่ปีหน้าเลขหน้าเลขหน้า
ครับแล้วก็ ด้านพิธีการนะครับก็จบสิ้นลงไปนะฮะต่อไปก็อยากให้พี่น้องทุกท่านได้พบกับความบันเทิงของทีมงานไอดอลกรุ๊ปณบัดนี้ครับผม
ส่งเองด้วย
เสนอท่านในเรื่องพระอภัยมณีจากตอนพระอภัยมณีหนีผีเสื้อสมุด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 ควันขโมงมาเลย
ในช่วงนี้เชิญนางรำเคมันด้วยจ้า ในช่วงนี้เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมิตรรักนางรำขึ้นบนฟลอร์เวทีขอเรียนเชิญท่านอาทิตย์นวลมีศรีนะครับท่านประธานโอ๊ตขึ้นมาเปิดฟลอร์เวทีให้กับน้องๆหน่อยนะครับผมเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านมิตรรักนางรำนะจ๊ะวันนี้เต้นฟรีรำฟรีจ้ะนะครับทำบุญให้กับทางโรงเรียนเรานะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมาบนฟลอร์เวที มาเอาความสุขต่อไปในช่วงนี้